เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนวิลก Channel นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเล่าของฟรีเป็นอ่าหูฟังอันนี้เลยนะครับผมนี่เลยไอ iHeart Radio Headphones นะครับผมนี่เลยนี่เลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับผมผมอาจจะลงช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมเอ่อขี้เกียจครับผมขี้เกียจนั่นแหละนะครับผมคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมผมขอนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนี่เลยคุณผู้ชมหูฟังเป็นแบบนี้นะจ๊ะเวลาใส่มันก็จะใหญ่โตมโหฬารตะไทยหน่อยนะครับผมคุณผู้ชม map ที่คุณจะต้องเข้าไปเลยนั่นคือ map นี่เลยครับผม I Heart Land Music Tycoon นะครับผมอันนี้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้เลยนะคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วกด play กันไปเลย หลังจากเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมจะเจอแบบนี้เลยนะครับให้คุณกดกากบาททิ้งไป แล้วก็นี่ครับผมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ให้เอาเมาส์นะครับผมคลิกไว้ที่ตรงนี้นะครับผมเมาส์ไว้นะครับนี่เลย เพราะว่ามันจะได้แบบขยับตัวเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคุณผู้ชม สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับผมนั่นก็คือเก็บหัวใจแบบนี้นะครับผมตรงนี้นะครับให้ครบ ยี่สิบ อัน แล้วคุณก็จะได้หูฟังแบบเมื่อกี้ไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตามหากันนะครับผม ยี่สิบ อันจัดไป หลังจากที่เราเก็บมา สิบเก้า อันนะครับผมคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมมาดูตรงเวทีตรงนี้นะครับที่มันกำลังจะมีเวลาเขาดาวอยู่นะครับผมนี่เลยแล้วก็รอเวลาตรงนี้ให้จบนะครับผมไม่กี่นาทีหรอกครับคุณผู้ชมประมาณหนึ่งนาทีมั้งผมไม่แม่นผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับผมแต่อันนี้เดี๋ยวผมรอนะครับผมยี่สิบวิครับจัดไปอ่าคุณผู้ชมครับผมตอนนี้มันเขาดาวมาจนครบแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมลงไปเลยครับผมลงไปแล้วก็หยิบไปเลยนี่แหละครับผมคุณผู้ชมได้เบสมาแล้วนะครับผมได้ไอเทมมาแล้วเราก็ออกไปดูที่ Avatar Inventory ได้เลยนะครับผมจัดป้ายมาดูกันครับคุณผู้ชมว่าของเข้าเป็นที่เรียบร้อยหรือยังนี่เลยนี่เลยของเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม iHeart Radio Headphone นะครับใส่แล้วแจ่มมากๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you ครับบ๊ายบายจุ๊บมั่ว